กฎ 21 ข้อที่ไม่มีผู้นำคนไหนปฏิเสธได้ โดย จอห์น ซี แม็กซ์เวลล์ EP 7 6. กฎแห่งรากฐานอันมั่นคง ความเชื่อใจคือรากฐานของความเป็นผู้นำ ความเชื่อใจสำคัญต่อผู้นำมากแค่ไหน มันคือสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยล่ะครับ ความเชื่อใจคือรากฐานของความเป็นผู้นำ และเป็นกาวที่ยึดองค์กรเอาไว้ หากผู้นำทำลายความเชื่อใจของผู้อื่นซ้ำแล้วซ้ำเล่า เขาก็จะไม่สามารถรักษาอิทธิพลที่มีต่อคนเหล่านั้นเอาไว้ได้ มันไม่มีทางเป็นไปได้เลย หากมองในระดับประเทศ เราก็จะเห็นว่าในช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมา ความเชื่อใจที่ประชาชนมีต่อผู้นำประเทศนั้นขึ้นขึ้นลงลงอยู่เสมอ คดีวอเตอร์เกตทำลายความเชื่อมั่นที่ชาวอเมริกันมีต่อผู้นำประเทศ ความเชื่อใจในประธานาธิบดีริชาร์ดนิกสันตกต่ำลงมากเสียจนเขาไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากการลาออก เขาสูญเสียอิทธิพลที่มีต่อประชาชน บิล คลินตัน ผู้นำที่มีความสามารถสูงมาก แต่ข้อข้องใจเกี่ยวกับความเชื่อใจ ก็บ่อนทำลายความเป็นผู้นำของเขา เรื่องอื้อฉาวของบริษัทต่างๆ ในช่วงทศวรรษที่ 1990 ทำให้ความเชื่อมั่นที่ผู้คนมีต่อผู้นำในภาคธุรกิจสั่นคลอน ข่าวเรื่องการคุกคามทางเพศในสถาบันการศึกษาของทหาร บั่นทอนความเชื่อมั่นที่ผู้คนมีต่อผู้นำในวงการทหาร ส่วนการกระทำผิดที่เกิดขึ้นในคริสตจักรคาทอลิก ก็ทำให้ผู้คนจำนวนมากต่างตาสว่างเกี่ยวกับความเป็นผู้นำในคริสตจักรนี้ ผู้นำจะไม่สามารถมีอิทธิพลต่อผู้อื่นได้อีก หากสูญเสียความเชื่อใจ ความเชื่อใจคือรากฐานของความเป็นผู้นำ และนั่นก็คือกฎแห่งรากฐานอันมั่นคง สิ่งสำคัญไม่ได้อยู่ที่ว่าตัดสินใจอย่างไร แต่อยู่ที่วิธีของผู้นำ ผมได้เรียนรู้พลังของกฎแห่งรากฐานอันมั่นคง ตอนเป็นศิษยาภิบาลอาวุโสของคริสตจักรสกายไลน์ในแถบซานดิเอโก ในฤดูใบไม้ร่วงปี 1989 คริสตจักรของเราได้ริเริ่มกิจกรรมใหม่ๆหลายอย่าง การเตรียมการแสดงมากมายสำหรับเทศกาลคริสต์มาสกำลังวุ่นวายเต็มที และผมก็ต้องเดินทางไปบรรยายที่อื่นค่อนข้างบ่อย ผมยุ่งมากเสียจนเผลอปล่อยให้ความหุนหันเข้าครอบงำและทำพลาดครั้งใหญ่ นั่นคือผมตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญ3เรื่องอย่างรวดเร็ว และให้มีผลบังคับใช้ทันที โดยเปลี่ยนองค์ประกอบบางอย่างของการแสดงในเทศกาลคริสต์มาส ยกเลิกการนมัสการพระเจ้าในเย็นวันอาทิตย์อย่างถาวร และไล่ทีมงานคนอื่นออก สิ่งที่น่าสนใจคือการตัดสินใจของผมทั้ง3เรื่องนั้นไม่มีอะไรผิดพลาด การเปลี่ยนแปลงการแสดงในเทศกาลคริสต์มาสก่อให้เกิดประโยชน์ การนมัสการพระเจ้าในเย็นวันอาทิตย์ เป็นที่ชื่นชอบของสมาชิกสูงอายุกลุ่มเล็กๆ แต่เราก็มีกิจกรรมอื่นที่ตอบสนองความต้องการของสมาชิกกลุ่มนี้ได้ดีกว่า ส่วนทีมงานคนนั้นก็มีเหตุที่ควรแก่การไล่ออก และผมก็จำเป็นต้องถอดเขาออกจากการเป็นทีมงานโดยเร็ว แต่ความผิดพลาดของผม คือวิธีตัดสินใจ สำหรับองค์กรที่เกิดจากการรวมตัวของอาสาสมัครจำนวนมาก การตัดสินใจต้องเป็นไปตามกระบวนการที่ถูกต้อง โดยปกติแล้วผมจะเรียกประชุมบรรดาผู้นำถ่ายทอดวิสัยทัศน์ในเรื่องที่จะตัดสินใจ ตอบคำถามและอธิบายแต่ละประเด็นอย่างละเอียด จากนั้นผมก็จะให้เวลาพวกเขาในการโน้มน้าวผู้นำระดับถัดลงไป และเมื่อได้เวลาที่เหมาะสม ผมก็จะประกาศให้ทุกคนรู้เกี่ยวกับการตัดสินใจดังกล่าว พร้อมทั้งให้ความมั่นใจและกระตุ้นให้พวกเขาสนับสนุนวิสัยทัศน์ใหม่นั้น แต่เนื่องจากตอนนั้นทุกอย่างในคริสตจักรกำลังดำเนินไปได้ด้วยดี ผมจึงคิดว่าตัวเองสามารถใช้ทางลัดได้ และละเลยกระบวนการนั้น แต่ผมคิดผิด และมันก็เป็นความผิดพลาดของผมจริงๆ ผลที่ตามมาคือความไม่เชื่อใจ ในไม่ช้าผมก็รู้สึกถึงกระแสต่อต้านและความไม่เห็นด้วย ตอนแรกผมคิดว่าทุกคนควรปล่อยวางเรื่องนี้และเดินหน้าต่อไป แต่แล้วผมก็ตระหนักว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่พวกเขา เท่าว่าอยู่ที่ผม ผมใจร้อนเกินไป และเหนือสิ่งอื่นใดคือ ผมมีทัศนคติที่ไม่ดีนัก ซึ่งนับว่าแย่มากสำหรับคนที่เขียนหนังสือเกี่ยวกับทัศนคติ ในตอนนั้นผมตระหนักทันทีว่า ตัวเองได้ฝ่าฝืนกฎแห่งรากฐานอันมั่นคงเสียแล้ว และนั่นก็เป็นครั้งแรกในชีวิตการทำงานที่คนของผมแคลงใจในตัวผม ความสัมพันธ์ของเราซึ่งตั้งอยู่บนความเชื่อใจเริ่มผุกร่อนลง ทันทีที่ผมรู้ตัวว่าทำผิด ผมก็รีบขอโทษอย่างตรงไปตรงมาต่อคนของผม และขอให้พวกเขายกโทษให้ สิ่งที่คุณควรจำไว้เสมอคือ คนของคุณรู้ทุกครั้งที่คุณทำผิดพลาด คำถามสำคัญคือ คุณจะยอมรับกับพวกเขาอย่างตรงไปตรงมาหรือไม่ ถ้าคุณยอมรับ พวกเขาก็มักกลับมาเชื่อใจคุณอีกครั้ง โชคดีที่กรณีของผมก็เป็นเช่นนั้นเหมือนกัน นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ผมก็ปฏิบัติตามกระบวนการตัดสินใจอย่างเคร่งครัดมากขึ้น เพราะผมได้เรียนรู้จากประสบการณ์แล้วว่า เราไม่สามารถใช้ทางลัดในเรื่องต่างๆ ที่เกี่ยวกับความเป็นผู้นำได้ ไม่ว่าเราจะเป็นผู้นำมานานแค่ไหนแล้วก็ตาม ความเชื่อใจเปรียบเหมือนเงินในกระเป๋าสตางค์ของผู้นำ ทุกครั้งที่คุณตัดสินใจได้ดีในฐานะผู้นำ คนของคุณก็จะมอบเงินให้ และทุกครั้งที่ตัดสินใจผิดพลาด คุณก็ต้องคืนเงินบางส่วนให้พวกเขา ตอนเข้ารับตำแหน่งผู้นำคนใหม่ ผู้นำจะมีเงินทุนจำนวนหนึ่งอยู่ในกระเป๋าสตางค์อยู่แล้ว ทุกสิ่งที่เขาทำจะส่งผลให้เขาได้รับเงินเพิ่มหรือต้องเสียเงิน หากผู้นำตัดสินใจผิดพลาดครั้งแล้วครั้งเล่า เขาก็จะเสียเงินไปเรื่อยๆ แล้วในที่สุดเงินก้อนนั้นก็จะหมดลง ไม่สำคัญเลยว่าการตัดสินใจผิดพลาดครั้งสุดท้ายจะเป็นเรื่องเล็กหรือใหญ่ เมื่อถึงตอนนั้นทุกอย่างก็สายเกินไปแล้ว ทันทีที่เงินก้อนนั้นหมดลง ความเป็นผู้นำของคุณก็จะหมดลงเช่นกัน ในทางตรงกันข้าม ผู้นำที่ตัดสินใจถูกต้องและทำให้องค์กรประสบความสำเร็จได้เสมอ จะมีเงินเข้ากระเป๋าอย่างต่อเนื่อง แม้สุดท้ายแล้ว เขาจะทำพลาดครั้งใหญ่จนต้องคืนเงินจำนวนหนึ่ง แต่เขาก็ยังมีเงินเหลืออยู่อีกมาก ซึ่งนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับผมตอนเป็นผู้นำของคริสตจักรสกายไลน์ ตลอดระยะเวลา 8 ปีก่อนหน้านั้น ผมตัดสินใจได้อย่างถูกต้อง และได้รับความเชื่อใจจากสมาชิกเสมอมา ผมจึงสามารถทำให้พวกเขากลับมาเชื่อใจอีกครั้งได้อย่างรวดเร็ว ความเชื่อใจคือรากฐานของความเป็นผู้นำ ความเชื่อใจคือรากฐานของความเป็นผู้นำ และผู้นำจะสร้างความเชื่อใจได้อย่างไร คำตอบก็คือ ด้วยการแสดงให้คนของตัวเองเห็นถึงศักยภาพ ความพยายามในการสานสัมพันธ์ และบุคลิกภาพที่ดีเสมอ หากคุณเป็นผู้นำที่มีศักยภาพ และทำผิดพลาดไม่บ่อยนัก ผู้ตามก็จะให้อภัยคุณ โดยเฉพาะในกรณีที่พวกเขาเห็นว่าคุณกำลังพัฒนาตัวเองในฐานะผู้นำ แถมพวกเขายังให้เวลาคุณได้สานสัมพันธ์ด้วย แต่พวกเขาจะไม่เชื่อใจคนที่มีบุคลิกภาพแย่ และการทำผิดในเรื่องนี้ก็นับว่าร้ายแรงมาก ผู้นำที่มีประสิทธิภาพ รู้ความจริงข้อนี้ดี เครก เวเทอรัป ซึ่งเกษียณจากตำแหน่งประธานกรรมการผู้ก่อตั้ง และ CEO ของ Pepsi Bottling Group กล่าวว่า ผู้คนจะให้อภัยความผิดพลาดที่เกิดจากความไม่ตั้งใจ แต่ถ้าคุณทำลายความเชื่อใจของพวกเขา การทำให้พวกเขากลับมาเชื่อมั่นในตัวคุณอีกครั้ง ก็นับว่ายากมาก นั่นจึงเป็นเหตุผลหนึ่งว่าทำไมความเชื่อใจถึงเป็นทรัพย์สินที่มีค่าที่สุดของคุณ คุณอาจหลอกหัวหน้าของคุณได้ แต่ไม่สามารถหลอกเพื่อนร่วมงาน และผู้ใต้บังคับบัญชาได้ นายพล เอช นอร์แมน สวาสคอฟ ชี้ให้เห็นถึงความสำคัญของบุคลิกภาพว่า ความเป็นผู้นำคือการหลอมรวมของกลยุทธ์ และบุคลิกภาพซึ่งทรงพลังมาก แต่ถ้าจำเป็นต้องเลือกว่าจะทิ้งอะไร จงเลือกทิ้งกลยุทธ์ บุคลิกภาพ และความน่าเชื่อถือของผู้นำ เป็นสิ่งที่อยู่คู่กันเสมอ บุคลิกภาพทำให้เกิดความเชื่อใจ และความเชื่อใจทำให้เกิดผู้นำ นี่คือกฎแห่งรากฐานอันมั่นคง บุคลิกภาพกำลังบอกอะไร หากคุณเป็นผู้นำ บรรดาผู้ตามก็เปรียบเหมือนคนที่ยินดีจะเดินทางไปพร้อมคุณ และเราสามารถบอกได้ว่าการเดินทางนี้จะเป็นอย่างไรจากบุคลิกภาพของคุณ หากคุณมีบุคลิกภาพที่ดี ยิ่งเดินทางไปนานเท่าไหร่ ทุกอย่างก็ยิ่งดีขึ้นเท่านั้น แต่ถ้าคุณมีข้อบกพร่องด้านบุคลิกภาพ ยิ่งเดินทางไปนานเท่าไหร่ ทุกอย่างก็ยิ่งแย่ลงเท่านั้น ทำไมจึงเป็นเช่นนั้นล่ะ นั่นก็เพราะไม่มีใครอยากอยู่กับคนที่ตัวเองไม่เชื่อใจ บุคลิกภาพสามารถบอกสิ่งต่างๆเกี่ยวกับคนคนหนึ่งได้อย่างรวดเร็ว และต่อไปนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่มันสามารถบอกได้ บุคลิกภาพบ่งบอกถึงความสม่ำเสมอ ผู้นำที่ไม่มีจิตใจอันมั่นคง จะไม่สามารถเป็นที่พึ่งให้กับผู้อื่นได้ เพราะศักยภาพในการทำงานของเขาจะเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ เจอรี่ เวสต์ นักบาสเกตบอล NBA ชั้นยอดกล่าวว่า คุณจะไม่สามารถประสบความสำเร็จในชีวิตได้มากนัก หากทำสิ่งสำคัญเฉพาะวันที่อยากทำ ถ้าคนของคุณไม่รู้ว่าควรคาดหวังอะไรจากคุณในฐานะผู้นำ เมื่อถึงจุดหนึ่ง พวกเขาก็จะเลิกมองว่าคุณเป็นผู้นำ เมื่อนึกถึงผู้นำที่เป็นตัวอย่างอันชัดเจนของความสม่ำเสมอ คนแรกที่ผมนึกถึงคือ บิลลี่ เกรแฮม ทุกคนเชื่อใจเขา ไม่ว่าตัวเองจะนับถือศาสนาอะไร ทำไมล่ะ นั่นก็เพราะเขาเป็นแบบอย่างของผู้ที่มีบุคลิกภาพที่ดียิ่ง มานานกว่าครึ่งศตวรรษ เขาดำเนินชีวิตตามค่านิยมของตัวเองทุกวัน และไม่เคยให้คำมั่นสัญญา หากไม่มั่นใจว่าตัวเองจะทำเช่นนั้นได้จริง ทั้งยังพยายามอย่างเต็มที่ในการเป็นตัวอย่างอันยอดเยี่ยมของความสม่ำเสมอ บุคลิกภาพบ่งบอกถึงศักยภาพ จอห์น มอร์ลี่ นักการเมืองและนักเขียนชาวอังกฤษกล่าวไว้ว่า ไม่มีใครไปได้ไกลกว่าบุคลิกภาพของตัวเอง กล่าวคือ บุคลิกภาพที่ไม่ดีจะเป็นกรอบจำกัดการเติบโตของเรา คุณคิดว่าใครจะมีศักยภาพในการบรรลุความฝันอันยิ่งใหญ่ และมีอิทธิพลเชิงบวกต่อผู้อื่นได้มากกว่า ระหว่างคนที่ซื่อสัตย์ มีวินัย และทุ่มเทพยายามอย่างหนัก กับคนที่ตลบตะแลง หุนหันพลันแล่น และขี้เกียจ เมื่อเปรียบเทียบเช่นนี้ เราก็เห็นคำตอบได้อย่างชัดเจน จริงไหมครับ ลำพังพรสวรรค์เพียงอย่างเดียวยังไม่พอ ถ้าอยากไปได้ไกล เราต้องมีบุคลิกภาพที่ดีด้วย ลองนึกถึงเทอเรล โอเว่นส์ นักอเมริกันฟุตบอล NFL ดูสิครับ นักอเมริกันฟุตบอลน้อยคนนัก จะมีพรสวรรค์อย่างเขา แต่ดูเหมือนว่าเขาจะเข้ากับเพื่อนร่วมทีมไม่ได้ และหากเป็นเช่นนั้นต่อไป เขาก็จะไม่สามารถประสบความสำเร็จในฐานะนักกีฬาได้มากเท่าที่ควร บุคลิกภาพแย่ๆ เปรียบเหมือนระเบิดเวลาที่กำลังนับถอยหลัง ไม่ช้ามันจะทำลายศักยภาพในการทำงาน และความสามารถในการเป็นผู้นำของคนคนนั้น ทำไมล่ะ นั่นก็เพราะคนที่มีบุคลิกภาพแย่ ไม่ใช่คนที่น่านับถือ และความเชื่อถือคือรากฐานของความเป็นผู้นำ เคล็ก เวเทอรับ อธิบายว่า คุณไม่สามารถสร้างความเชื่อใจได้ด้วยการพูดเกี่ยวกับมัน แต่คนอื่นจะเชื่อใจคุณก็ต่อเมื่อ คุณทำผลงานได้ รวมทั้งแสดงให้ทุกคนที่ทำงานกับคุณ เห็นถึงตัวตนและความซื่อสัตย์ของคุณ หากผู้นำมีบุคลิกภาพที่ดีเยี่ยม ผู้คนก็จะเชื่อใจ และเชื่อมั่นว่าผู้นำคนนี้จะดึงศักยภาพของพวกเขาออกมาได้ นี่ไม่เพียงทำให้ผู้ตามมีความหวังกับอนาคต แต่ยังทำให้พวกเขาเชื่อมั่นในตัวเองและองค์กรอย่างมากด้วย บุคลิกภาพบ่งบอกถึงความนับถือที่ผู้อื่นมีต่อคนคนนั้น คนอื่นจะไม่นับถือคุณ หากคุณไม่มีบุคลิกภาพที่ดี ซึ่งการได้รับความนับถือมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการเป็นผู้นำอย่างยั่งยืน และผู้นำต้องทำอย่างไร จึงจะได้รับการนับถือ คำตอบก็คือ เขาต้องตัดสินใจได้ดี ยอมรับความผิดพลาดของตัวเอง และให้ความสำคัญกับผลประโยชน์ของผู้ตาม และองค์กรมากกว่าของตัวเอง หลายปีก่อน มีภาพยนตร์เรื่อง Glory ซึ่งเป็นเรื่องราวของกรมทหารราบที่ 54 ของรัฐเมสซาชูเซตส์ กับโรเบิร์ต กูชอ นายพันผู้บังคับบัญชากรมทหารนี้ แม้เนื้อเรื่องบางส่วนของภาพยนตร์จะเป็นเรื่องแต่ง แต่เรื่องราวการต่อสู้ของชอ กับทหารของเขาในสงครามกลางเมือง และความนับถือที่เขาได้รับจากผู้ใต้บังคับบัญชาเป็นเรื่องจริง ภาพยนตร์เล่าถึงการก่อตั้งกรมทหารนี้ของกองทัพฝ่ายเหนือ ซึ่งเป็นกรมทหารแรกๆ ที่มีทหารชาวอเมริกันเชื้อสายแอฟริกา ชอเป็นคนผิวขาว และผู้บังคับบัญชากรมทหารนี้ เขาดูแลเรื่องการเกณฑ์คนเข้ากรม การคัดเลือกนายทหารผิวขาว การจัดหาอาวุธ และการฝึกทหารใหม่เหล่านี้ ชอเคี่ยวเข็มเรื่องการฝึกอย่างหนัก เพราะรู้ว่าผลงานของกรมทหารนี้สามารถตัดสินใจได้ว่าชาวเหนือผิวขาวจำนวนมากจะเห็นคุณค่าของคนผิวดำในฐานะทหารและพลเมืองหรือเหยียดหยามพวกเขา โดยในระหว่างการฝึกอันหนักหน่วงนี้ ทั้งชอและทหารของเขาก็ค่อยๆนับถือซึ่งกันและกันมากขึ้น หลังการฝึกสิ้นสุดลง 2-3 เดือน กรมทหารราบที่ 54 ก็มีโอกาสพิสูจน์ตัวเอง เมื่อฝ่ายเหนือเข้าโจมตีป้อมวักเนอร์ของฝ่ายใต้ ที่เซาท์แคโรไลนา รัสเซลดันแคน ผู้เขียนชีวประวัติของชอ บรรยายถึงการโจมตีนั้นว่า ชอยืนอยู่ด้านหน้าสุด ขณะกล่าวปลุกใจเป็นครั้งสุดท้าย และออกคำสั่งว่า จงพิสูจน์ตัวเอง บุก หลังจากนั้นหลายปี ทหารคนหนึ่งกล่าวว่า เขาจำได้ว่ากรมทหารของชอสู้ยิบตา เพราะชอเดินนำหน้าไม่ใช่อยู่ข้างหลัง การต่อสู้ครั้งนั้น ทหารเกือบครึ่งหนึ่งของกรมทหารราบที่ 54 จากทั้งหมด 600 คนบาดเจ็บ ถูกจับหรือถูกสังหาร พวกเขาต่อสู้อย่างกล้าหาญแต่ก็ไม่สามารถยึดป้อมวากเนอร์ได้ ส่วนชอซึ่งนำคนของตัวเองขึ้นไปเหยียบขอบกำแพงป้อมอย่างห้าวหาญก็ถูกสังหารพร้อมทหารเหล่านั้น การกระทำของชอในวันสุดท้ายของชีวิต ยิ่งตอกย้ำให้คนของเขานับถือในตัวเขามากกว่าเดิม 2 สัปดาห์หลังการต่อสู้ครั้งนั้น อัลบานัส ฟิชเชอร์นายสิบของกรมทหารราบที่ 54 กล่าวว่า ตอนนี้ผมอยากออกไปรบยิ่งกว่าทุกครั้ง ผมอยากแก้แค้นให้กับผู้บังคับบัญชาผู้กล้าหาญของเรา J.R. มิลเลอร์กล่าวไว้ว่า สิ่งเดียวของมนุษย์ที่ไม่มีทางถูกฝังลงหลุม และประทับอยู่ในความรู้สึกของผู้ที่มาร่วมไว้อาลัยคือ คุณลักษณะของคนคนนั้น นี่เป็นความจริงที่ยั่งยืนกว่าชีวิตของเราก็คือตัวตน มันเป็นสิ่งที่ไม่มีทางถูกฝังลงหลุม บุคลิกภาพที่ชอแสดงให้เห็นถึงความเข้มแข็ง จนวาระสุดท้ายของชีวิต และมันก็บ่งบอกได้ถึงระดับความนับถือที่คนของเขามอบให้ ซึ่งยั่งยืนกว่าชีวิตของเขาเสียอีก บุคลิกภาพที่ดีของผู้นำจะทำให้ผู้ตามรู้สึกเชื่อใจ แต่หากผู้นำทำลายความเชื่อใจของผู้ตาม ก็เท่ากับเขาทำลายศักยภาพในการเป็นผู้นำของตัวเอง นี่คือกฎแห่งรากฐานอันมั่นคงครับ จุดเริ่มต้นของจุดจบของความเชื่อใจ ก่อนหน้านี้ผมได้กล่าวถึงคดีวอเตอร์เกตและเรื่องอื้อฉาวต่างๆที่โด่งดัง ซึ่งบ่อนทำลายความเชื่อมั่นที่ผู้คนมีต่อผู้นำในช่วง 30 ปีที่ผ่านมา แต่ผมเชื่อว่าเหตุการณ์ที่ทำให้ชาวอเมริกันเริ่มเสื่อมศรัทธาในผู้นำประเทศ และแคลงใจในการกระทำของประเทศตัวเองอย่างรุนแรงก็คือ สงครามเวียดนาม การกระทำของคณะรัฐบาลจอห์นสัน ความผิดพลาดของโรเบิร์ต แมคนามารา และการไม่ยอมรับความผิดต่างๆของพวกเขาทำลายความเชื่อใจของชาวอเมริกัน พวกเขาฝ่าฝืนกฎแห่งรากฐานอันมั่นคง และหลังจากนั้นอเมริกาก็เผชิญกับปัญหาเรื่องความเชื่อมั่นมาตลอด ตอนที่ประธานาธิบดีเคนเนดีและโรเบิร์ต แมคนามารา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เข้ารับตำแหน่งในเดือนมกราคมปี 1961 นั้น เวียดนามอยู่ในภาวะสงครามอยู่แล้ว พื้นที่แถบเวียดนามกลายเป็นสนามรบมาหลายสิบปี ส่วนอเมริกาก็เข้าไปเกี่ยวข้องกับสงครามนี้ตั้งแต่ช่วงกลางทศวรรษที่ 1950 เมื่อประธานาธิบดีไอเซนฮาวส่งทหารอเมริกันจำนวนหนึ่งไปยังเวียดนามในฐานะที่ปรึกษา และหลังจากรับตำแหน่งประธานาธิบดี เคนเนดีก็ดำเนินตามนโยบายของไอเซนฮาวต่อ โดยตั้งใจว่าจะให้ฝ่ายเวียดนามใต้ทำสงครามและคว้าชัยชนะมาด้วยตัวเอง แต่เมื่อเวลาผ่านไป อเมริกากลับไปพัวพันกับสงครามนี้มากขึ้น โดยมีช่วงหนึ่งที่ทหารอเมริกันมากกว่า 500,000 คนถูกส่งไปปฏิบัติหน้าที่ในเวียดนาม หากคุณอยู่ในช่วงเวลาของสงครามนี้ คุณอาจแปลกใจเมื่อได้รู้ว่าช่วงแรกชาวอเมริกันสนับสนุนการเข้าร่วมสงครามนี้อย่างแข็งขัน แม้ทหารอเมริกันจะถูกส่งตัวไปมากขึ้นอย่างรวดเร็ว และทหารที่บาดเจ็บล้มตาย ก็มีจำนวนสูงขึ้นเรื่อยๆ เมื่อถึงปี 1966 อเมริกาก็ส่งทหารไปยังเวียดนามมากกว่า 200,000 คนแล้ว แต่ผลสำรวจความคิดเห็นที่จัดทำโดยหลุยส์ แฮร์ริส พบว่า 2 ใน 3 ของชาวอเมริกันเชื่อว่าอเมริกาควรยืนหยัดและต่อสู้กับลัทธิคอมมิวนิสต์อยู่ที่เวียดนาม และคนส่วนใหญ่เชื่อว่าอเมริกาควรปักหลักอยู่ที่นั่นจนกว่าสงครามจะสิ้นสุด ความเชื่อใจมาก่อนแล้วการสนับสนุนจะตามมา แต่สุดท้ายประชาชนก็เลิกสนับสนุน อเมริการับมือกับสงครามเวียดนามได้เลวร้ายมาก บรรดาผู้นำของอเมริกาดึงดันที่จะทำสงครามต่อ ทั้งที่รู้ว่าไม่มีทางชนะ แต่ความผิดพลาดที่เลวร้ายที่สุดคือ แมกนามาราและประธานาธิบดีจอห์นสัน ไม่ยอมบอกความจริงเรื่องนี้กับชาวอเมริกัน การกระทำเหล่านี้ทำลายความเป็นผู้นำของรัฐบาล เพราะความเชื่อใจคือรากฐานของความเป็นผู้นำ แมกนามาราเขียนไว้ในหนังสือเรื่อง In Retrospect ว่าเขาพูดถึงความสูญเสียของอเมริกา โดยพยายามทำให้มันดูเป็นเรื่องเล็ก และบอกความจริงเกี่ยวกับสงครามเพียงครึ่งเดียว ตัวอย่างเช่น เขาเล่าว่า ในวันที่ 21 ธันวาคม 1963 เมื่อผมเดินทางกลับจากไซ่ง่อนถึงวอชิงตัน ผมไม่ได้ตอบคำถามกับนักข่าวอย่างตรงไปตรงมา ผมบอกว่าเราได้ผลลัพธ์ของการโจมตีที่รุนแรงขึ้นมากของพวกเวียดกง ซึ่งเป็นความจริง แต่ผมก็เสริมว่าเราทบทวนแผนของฝ่ายเวียดนามใต้ และเชื่ออย่างไร้ข้อกังขาว่าพวกเขาจะต้องประสบความสำเร็จ นี่เป็นการกล่าวเกินจริงแบบสุดขีด เป็นเวลานานพอสมควรที่ผู้คนไม่ได้แคลงใจกับคำพูดของแมกนามาราเลย เพราะไม่มีเหตุผลใดที่พวกเขาจะไม่เชื่อใจบรรดาผู้นำประเทศ แต่ในไม่ช้าประชาชนก็ตระหนักว่าคำพูดของเขาไม่ตรงกับข้อเท็จจริง แล้วในที่สุดชาวอเมริกันก็เริ่มหมดศรัทธา หลายปีต่อมาแมกนามาราก็ยอมรับความผิดพลาดของตัวเองโดยกล่าวว่า พวกเราในคณะรัฐบาลเคนเนดีและจอห์นสัน ซึ่งมีส่วนในการตัดสินใจเกี่ยวกับสงครามเวียดนาม ได้ทำในสิ่งที่เราเชื่อว่าเป็นหลักการและแนวคิดที่ประเทศของเรายึดมั่นมาโดยตลอด เราตัดสินใจโดยยึดค่านิยมเหล่านั้นเป็นหลัก แต่เราทำผิด ผิดอย่างมหันต์เลยทีเดียว ถึงตอนนั้นก็สายเกินไปแล้ว หลายคนบอกว่าแมกนามาร่ายอมรับความผิดพลาดสายเกินไป 30 ปี และทำให้ทหาร 58,000 คนต้องเสียชีวิต สงครามเวียดนามทำให้เกิดความสูญเสียครั้งใหญ่ ซึ่งไม่ได้หมายถึงชีวิตของทหารจำนวนมากเท่านั้น ทว่าประชาชนที่ไม่เชื่อใจบรรดาผู้นำก็ไม่อยากเดินตามพวกเขาอีกต่อไป การเดินขบวนประท้วงนำไปสู่การจลาจล และความวุ่นวายที่แผ่วงกว้างไปทั่วทั้งสังคม ยุคสมัยของจอห์น เอฟ เคนเนดี ที่เริ่มต้นด้วยความหวังและภาพในอุดมคติอันสวยงาม กลับลงเอยด้วยความไม่เชื่อใจ และความหวาดระแวงเกี่ยวกับริชาร์ด นิกสัน ทุกครั้งที่ฝ่าฝืนกฎแห่งรากฐานอันมั่นคง ผู้นำจะต้องชดใช้ความผิดพลาดด้วยศักยภาพในการเป็นผู้นำ แมกนามาราและประธานาธิบดีจอห์นสันสูญเสียความเชื่อมั่นที่ชาวอเมริกันมีต่อพวกเขา ผลที่ตามมาก็คือ ศักยภาพในการเป็นผู้นำของพวกเขาตกต่ำลง สุดท้ายแมกนามาราก็ลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ส่วนจอห์นสันซึ่งเป็นนักการเมืองผู้มากประสบการณ์ก็รับรู้ได้ถึงสถานภาพที่ย่ำแย่ของตัวเอง และไม่ลงแข่งขันชิงตำแหน่งประธานาธิบดีอีกสมัย แต่ผลของการทำลายความเชื่อใจไม่ได้จบลงเพียงเท่านั้น ความไม่เชื่อใจนักการเมืองของชาวอเมริกันยังคงอยู่จนถึงทุกวันนี้ ผู้นำที่ทำลายความเชื่อใจของผู้ตามไม่มีทางรักษาอิทธิพลที่ตัวเองมีต่อคนเหล่านั้นเอาไว้ได้ ความเชื่อใจคือรากฐานของความเป็นผู้นำ หากคุณฝ่าฝืนกฎแห่งรากฐานอันมั่นคงนี้ ก็หมายความว่าคุณบั่นทอนอิทธิพลของตัวเองในฐานะผู้นำ การประยุกต์ใช้กฎแห่งรากฐานอันมั่นคงในชีวิต 1. ผู้ตามเชื่อถือในตัวคุณมากแค่ไหน และคุณจะวัดความเชื่อใจที่พวกเขามีต่อคุณได้อย่างไร คำตอบก็คือ ด้วยการดูว่าพวกเขาเปิดเผยกับคุณมากแค่ไหน พวกเขาบอกความคิดเห็น แม้แต่ความไม่เห็นด้วยให้คุณรู้อย่างตรงไปตรงมาหรือเปล่า พวกเขาบอกข่าวร้ายทันที เหมือนตอนที่บอกข่าวดีใช่ไหม พวกเขาบอกให้คุณรู้ถึงสิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้นในขอบเขตความรับผิดชอบของพวกเขาหรือไม่ ถ้าไม่ นั่นอาจหมายความว่าพวกเขาไม่เชื่อมั่นในบุคลิกภาพของคุณ แล้วเพื่อนร่วมงานกับผู้นำของคุณล่ะ พวกเขาเชื่อใจในตัวคุณเสมอใช่หรือไม่ แล้วคุณจะวัดความเชื่อใจที่พวกเขามีต่อคุณได้อย่างไร คำตอบก็คือ ด้วยการดูว่าพวกเขาไว้วางใจให้คุณทำงานสำคัญมากแค่ไหน หากคุณต้องรับผิดชอบงานสำคัญสำคัญเสมอ ก็นับว่าเป็นสัญญาณที่ดีที่บ่งบอกว่าพวกเขามองว่าคุณน่าเชื่อถือ และถ้าไม่เป็นเช่นนั้น คุณก็ต้องหาคำตอบว่าพวกเขาแคลงใจในความสามารถหรือบุคลิกภาพของคุณ 2. คนที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงส่วนใหญ่ มักใช้เวลาไปกับการพัฒนาทักษะความสามารถทางอาชีพ พวกเขาพยายามเพิ่มศักยภาพของตัวเอง แต่มีเพียงไม่กี่คนที่ให้ความสำคัญกับบุคลิกภาพ แล้วตอนนี้คุณทำอะไร เพื่อพัฒนาบุคลิกภาพของตัวเองบ้าง ผมขอแนะนำให้คุณพัฒนาบุคลิกภาพ 3 อย่าง ซึ่งก็คือ ความซื่อสัตย์ ความจริงใจ และความมีวินัย คุณสามารถพัฒนาความซื่อสัตย์ได้ โดยสัญญากับตัวเองว่าจะซื่อสัตย์เสมอ อย่าตัดทอนความจริง อย่าโกหก แม้จะมีเจตนาดี และอย่าบิดเบือนข้อมูล จงซื่อสัตย์ แม้การทำเช่นนี้จะทำให้คุณได้รับผลกระทบ สำหรับการพัฒนาความจริงใจ คุณต้องเป็นตัวของตัวเองกับทุกคน อย่าเล่นการเมือง เสแสร้ง หรือจงใจให้คนอื่น คิดว่าคุณเป็นสิ่งที่คุณไม่ได้เป็น ส่วนการพัฒนาความมีวินัยนั้น คุณต้องทำในสิ่งที่ถูกต้องทุกวัน ไม่ว่าคุณจะรู้สึกอย่างไรก็ตาม 3. ถ้าคุณเคยทำลายความเชื่อใจที่ผู้อื่นมีต่อคุณ ความเป็นผู้นำของคุณก็จะอยู่ในสถานะย่ำแย่ จนกว่าคุณจะพยายามแก้ไข สิ่งแรกที่คุณต้องทำคือ ขอโทษคนที่คุณเคยหักหลัง หรือทำให้เขาต้องเจ็บปวด หากมีสิ่งใดที่คุณสามารถแก้ไข หรือชดใช้ได้ก็จงรีบทำ และพยายามทำให้พวกเขากลับมาเชื่อใจคุณอีกครั้ง ยิ่งตอนนั้นคุณทำลายความเชื่อใจของพวกเขาอย่างรุนแรงมากแค่ไหน คุณก็ยิ่งต้องใช้เวลาในการแก้ไขมากขึ้นเท่านั้น พวกเขาไม่ได้มีหน้าที่เชื่อใจคุณ แต่คุณมีหน้าที่ทำให้พวกเขาเชื่อใจ และหากคุณเคยทำลายความเชื่อใจของคนในครอบครัวด้วย ก็ให้เริ่มต้นแก้ไขความสัมพันธ์ในครอบครัวก่อนความสัมพันธ์ในการทำงาน 7. กฎแห่งการนับถือ ผู้คนจะเดินตามผู้นำที่แข็งแกร่งกว่าตัวเอง เรื่องราวนี้น่าสนใจมากครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และพบกันใหม่ EP ถัดไป สวัสดีครับ